อ้าวครับผมตอนนี้นะครับผมมาอยู่ที่พื้นที่นะครับของบ้านสวนยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ ในโซน 4นะครับผมซึ่งเป็นส่วนของท้ายของสวนนะครับ พื้นที่ด้านส่วนท้ายของสวนนี่อยู่ประมาณ4ไร่กว่าๆนะครับ เราไปติดตามดูนะครับว่าณตอนนี้นะครับสถานการณ์น้ำฝนตกหนักนะครับ ติดต่อกันหลายวันนะครับ สถานการณ์น้ำเป็นยังไงบ้างไปพร้อมกันเลยครับด้านหลังผมเนี่ยครับ ครับ นี่เราก็ทำการปลูกนะครับ ครับ เป็นไม้ผลนะครับ ก็เพื่อนดูเอาเองนะครับ นี่ก็เป็น พื้นที่ประมาณ4ไร่กว่าๆนะครับ เกือบ5ไร่นะครับ ก็น้ำก็ท่วมแล้วนะครับ ครับดูนะครับ ความเสียหายนะครับของเกษตรกรนะครับ มีทั้ง อะโวคาโดนะครับ เงาะโรงเรียนนะครับโซนนี้หมดเลยครับ ห้องน้ำครับ เป็นภัยธรรมชาติที่เรา ไม่อาจ คาดการณ์ได้ล่วงหน้านะครับผม ลองดูต่อครับโซนนี้ครับ ใช่หมดเลยนะครับ นู่นครับ นู่นครับ เพื่อนดูเอาครับ อันนี้ไม่ได้ล้อเล่นนะครับ เรื่องจริงครับผม น้ำมาจริงๆครับ เต็มเลยนะครับ พื้นที่สวนของเรานะครับ ก็จะมี ต้นไม้ที่กำลังยืนต้นตายอยู่นะครับ ดูครับความเสียหายจาก ภัยธรรมชาติเนาะ ที่เราไม่อาจคาดการณ์ได้นะครับ ออกมาเต็มเลยครับ อะโวคาโดที่เราปลูก มุมนี้เราก็จะเห็นชัดนะครับ ครับ ครับน่าเสียดายนะครับ พูดไม่ออกจริงๆครับผมนะก็ฝากนะครับให้กำลังใจ ถือว่าเรายังโอเคอยู่นะก็ยังมีความเสียหายบ้างนะครับ แต่ก็จะมียังส่วนที่ดีอยู่ก็ ให้กำลังใจนะครับ เกษตรกรนะครับ ทุกๆท่านนะครับ ผมที่ ตอนนี้กำลังประสบภัยพิบัตินะครับ น้ำ ที่ เอ่อท่วมนะครับ บ้านเรือนนะครับ ไม่มีที่อยู่นะครับ นี่เราเข้าใจนะครับ หัวอกเกษตรกรด้วยกันนะครับ ผม โอเคครับ นี่ก็เป็นภาพคร่าวๆนะครับ ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆนะครับ มาดูและติดตามไปพร้อมกันนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 19 มีนาคมสิงหาคมนะครับ 2567 เนาะ ครับก็ ทั่วจังหวัดเลยนะครับ ก็ต้องทำใจอย่างเดียวเนาะทำอะไรไม่ได้นะครับ โอเคครับ